ครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำเครื่องมือที่เป็นยางลบนะครับ ยางลบของโปรแกรม Photoshop นะครับ มีด้วยกัน สาม แบบนะ ก็คือแบบแรกเป็นแบบ Eraser Tool นะครับ แล้วก็ สอง เป็นแบบ Background Eraser และสุดท้ายเป็น Magic Eraser นะครับ เดี๋ยวจะสาธิตตัวแรกก่อนนะครับ Eraser Tool นะครับ ตัวแรกสุดเลย Eraser Tool เนี่ยจะเป็นการลบภาพนะครับ โดยที่ไม่ได้ลบพื้นหลังออกไปนะครับ เห็นไหมครับ ก็ขนาดก็สามารถปรับได้นะครับ ก็มาที่มุมซ้ายนะครับบนนะครับ แล้วก็เลือกที่ไซส์นะครับ เราก็สามารถปรับขนาดได้นะครับ ตามที่เราต้องการ นี่นะครับ สังเกตดูนะครับ พื้นหลังยังอยู่นะครับ แต่ว่าพื้นหลังเป็นสีดำ ถัดมาอันที่สองนะครับ เป็น Background Eraser Tool นะครับ Background Eraser Tool เนี่ยจะต่างตรงที่มีเครื่องหมายบวกอยู่ตรงกลาง แล้วเวลาลบเนี่ย มันจะเห็นถึงพื้นหลังเลย ถ้าเห็นรูปลักษณะที่เป็นเครื่องหมายหมากหมากรุกอะไรเงี้ย ตาหมาก ตาหมากรุกหรือสัญลักษณ์ของธงเส้นชัยอะครับ ขาวสลับกับเทาอย่างเงี้ย ก็คือพื้นหลังเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะต่างกับ Eraser ธรรมดานะครับ สุดท้ายอันที่สามนะครับ เป็นแบบ Magic Eraser Tool นะครับ Magic Eraser Tool เนี่ยเป็นเครื่องมือช่วยในการลบสีที่คล้ายกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลบตรงกลางเลยนะครับ สีส้ม เห็นไหมครับ มันจะเลือกลบสีที่คล้ายกันทั้งหมดเลยนะครับ อ่า ถัดมาเลือกสีฟ้านะครับ เห็นไหมครับ อ่า มันจะเลือกลบให้ แต่ก็ไม่ได้ลบให้ละเอียดมากนะครับ นะ เราก็ต้องมาแต่งอีกทีหนึ่งนะครับ ใครอยากต้องการแต่งให้มันสวยงามก็อาจจะต้องซูมเข้าไปครับ นะ นี่คือเป็นเครื่องมือลบพื้นฐานนะครับ ที่ตัว Photoshop ให้มานะครับ ก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับ Eraser Tool ครับ